อ่อนๆ ใหญ่ๆเลยจ้า
อืม
ได้เยอะคือเก่า มีแต่แหนงอวบๆใหญ่ๆนะ หน่อไม้ไฟไหม้อวบๆ
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
หานี่พามหาหน่อไม้อีกแล้วหน่อไม้ไฟไหม้แต่เป็นไผ่ เขาเรียก
บ้าน
ไผ่บ้านเนาะ
จ้าที่มันมีหนามนะ
นี่ ไผ่บ้านก็ใหญ่ๆนี่ต้องมาลุ้นว่า มันจะออกหน่อยออกหลายส่ำใดเนาะ
จ้าจะมา
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
<laughs> ขอไล่ก่อน มาเห็นแล้วจ้ะบอกเคนมุดมา หนึ่งแหนงละ หน่อไม้ไฟไหม้
ขนาดนี้
แม่นจ้ะ
น้ำขนาดนี้ ชุบ กินหมดออกก่อน อืม นี่ น้อยๆหนวดหนวด
ดี
โอ้โห
ฮ่า ยังเห็นด้วยนะ
เป็นกาบนี่
เมน
นี่
นี่สวยขนาดเลยแหนง นี่จ้ะ หน่อไม้ไฟไหม้เด้อนี่เด้อ
ต่อแรกด้วยนี่ อืม
เพิ่งเข้ามาเลยจ้าเบิ่งดู
เด็ก ข้างทางถนน
ตามลำ
ฮะ
นี่ดิ
จำนี่
จอดรถ ก็เข้ามาเลย ก็ได้กำหนึ่งอยู่เด้อไป หากันต่อจ้า
นี่ต่อ
มา มุมนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะ อยากเข้ามาข้างในเมื่อกี้เขาอยู่ข้างนอกริมทางเนาะ
มา
เลาะๆเลยบ่ค่อยเห็นจ้ะก็เลยพากันเข้ามาข้างในพี่ หน่อไม้ไผ่ป่ามุมนี้ ไปลุยจ้า อยู่ในในพี่จ้ะ
ไม่ใหญ่เหรอ นี่ อ๋อ โอ้ยพอดีอ่อนๆเลย
แม่น
อืม
โอ้ลองรอยคนก็มาหาเรื่อยๆอยู่เนาะ
นี่
อืมถ่ายใกล้ๆว่าได้จ้ะ
อือฮึ
มันบัง
นี่ต้องเจอ
แหนงหนวด
นี่
นี่ดิใหญ่บ่ยังบ่ใหญ่เนาะโอ้แต่ปลาย
ยัง นี่ก็จะไป
อุ้ยผู้ใดผู้ใดตัวใหญ่ผู้ใดบ่เคน อ่ะ
ไม่ใช่
ถือด้วยนี่ นี่สติ๊กเห็นแล้ว ออกมา เห็นบ่
อืม
เอาเสียมมา
ไม่ใช่เสียง
รอตากล้องก่อนเด้อ รุ่นนี้หลายอยู่ฮะดิอันนึงกะ
อืม
มันทางยังสั่นอยู่บ่บ่เคนเขี่ยมันดูเป็นแต่ปลาย
ใช่ นี่อันนี้ก็ยังสั้นเนาะ
เออเป็นแต่อันนั้นก็สั่น
ยังสั้นอยู่ชุดใหม่ด้วยนี่
ถ้า ไม่ถ้ารุ่นนี้เอาได้อยู่นี่
อืม
อุ้ยหลายหลายบ่เคนมันทางยังสั่น
ใช่เต็มเลย
อือออกมาพี่ดู พาดบ่เคนมารับฟังพี่ ไอ้หนามเกี่ยวขา นี่ดิ นี่พอได้ฮักอยู่นะ ได้เห็นปะแหนงใหญ่ๆก็มี อยู่ข้างในพู นี่จ้ะ นี่ดิ
อืม
โจ๊กแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อน นะ อ้วน
อืมข้างล่างก็มีเอามุมใดก็เอาข้างล่างก็ข้างในหันถ่ายบ่ได้เดี๋ยวบอกเคนค่อย อันนั้นเอาแต่เจ้าของ นี่นี่เห็นปะ
เนี่ย เข้าบ่ได้ อืมอืม อืม
ไปแบบนี้ จะไปเห็นอยู่นะ อยู่ข้างในฮะเออ ฮักเอา มุมไหนถ่ายได้จังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวขอจกมุมในในก็เด้อแบบนี้เด้อ มุดเข้าไปพี่น้องเห็นแล้วก็
อืม อย่างน้อยโอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อย
กำลังแตกเนาะ
กำลังแตก
แล้วค่อยมาใหม่
เต็มเลยข้างใน
ป๊าดพี่น้องกอนี่ มาเบิ่งใกล้ๆเด้อมันย้อนแสงจักหน่อยพุ่นนะ ป๊าด
ใหญ่
แมงใหญ่ๆฮักเอาไปเลยบ่เคน คอยาวๆเลยนั่นแหละ นี่นี่ โอ้ยแหนงยาวแล้วผูกข้างในผูกบอกเห็นผูก
อืม โน่
พุ่นพุ่นพุ่น ว้ายาวเบิด
<laughs> ยาวหมดเลย
สองกำมาลูด อันนั้นกะมันขึ้นยาวแต่ว่าลากลงมาลูด พุ่นน่ะ นั่นแหละ ดิ
อือ
เอายาวๆเอาอีกเอาพี่เอาพี่นั่นแหละ
เอาไปสามพ้น
ไป
อ๋อแต่ติ๊กลายขนาดนึกว่าหน่อ พี่
ป๊า
เต็มเลยเพิ่น
ด ป๊า
เพิ่นเพิ่น
ด พี่น้องจ๋า
อ๋อนี่
เฮ้เต็มเลยมามาเบิ่งใกล้ๆพี่
นี่น่ะ
อ๋อ มีคนมาจ้า โชคหมานของเฮา พี่น้องจ๋ามึงนี่มึงนี่มึงนี่ พุ่นนะ แหนงไฟไหม้เด้อนี่เด้อ
เหมือนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้างพี่น้องก่อน นี่จ้ะพุ่นนะขึ้นไปฟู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 
เต็มเลย
เต็มเลยพุ่นนะ ป๊าด
อ๋อนี่
อุ้ย อ่อนๆ เอาเอาข้างล่างเลยโอเค ใหญ่ๆเลยจ้า มุมล่างเบิดแล้วบ่ ไปขึ้นมุมบนแบบนี้
เห็นแล้ว
พี่เต็มเลยจ้ะพูดนะ นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค มันพังทับตัวติ๊กหนีบมือแล้วออกมาได้ อ่ะขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  มีเสียงคนมาบอกพี่นะ ดิเห็นบอกเสียงคน เอาใครบอกเคนหักมุมเลยก่อน มันถ่ายยากจ้ะ เต็มเลย พี่น้องบอกเคนทุกคนเห็นเตาถ่านยักษ์ เลาะมาเรื่อยๆตามป่าไผ่ ปาดเลยติ เขาไปยืนด้วยค่ะ
อยู่ได้เลยแหละ
<laughs>
เข้าไปอยู่ได้เลยเดี๋ยวพี่ทำบ้านอยู่ได้เลย
นะ ปาดออกเธอจากเตานี่บอกเคน
โอ้ เป็นร้อยสอบเลย
อืม เนาะคักขนาดเลยพี่ อยู่ริมคลองริมห้วยเลยจ้ะ รุ่นนี้ยันเผาทำอาชีพเลยเนาะ ใหญ่อีหลี นี่จ้ะ ป่าหน่อไม้ อืมขี้เถ้าเนาะบอกเคนนั่นนี่เนาะเอาไปใส่ต้นไม้คือสิงามขนาดนั้นนี่เนาะ บอกเคนกอนี่เพิ่นซับนี่ มันแตกขึ้นใหม่นี่มาเอาในดูนี่ น้อยใหญ่สำใด นี่ดิ กำลังขึ้นไหม นี่
ผมเบิ่งขี้เถ้าแล้วเราโกยไปใต้อยู่ได้นี่
ฮะ
จะเอาไปใส่อย่างไร มันบอกเอาโกยขี้เถ้า
เนาะ
กวาดกวาดรวมรวม
เอาไปนาใส่นาบอก นี่นี่
อือ
น้อยใหญ่สำใดนี่ นี่ไหม งามเนาะ
อืม
ดิ โอ้ยพี่น้องมึงไหม แหนงพอดีตะปุตะปิเลยเอาได้ยังยัง
ยัง
น้อยเฮง ไปเว้นมันน้อยเฮงก็ได้
เราไปต่อ
ไป กำลังจะพากันย้ายโดนจ้ะเราติ๊กเจอต้นผักกระโดนแต่อันนี้ยอดจิกเด้อมันแตกอ่อนๆก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยห่างบ่มีแมงแคงจิกมากินยอดมาเลยเนาะบอกเคนเนาะ งามงาม
แม่งหลายแม่งอย่างนี้มากินแม่ก็นู้น
นั่นแมงกระหนุนบอกเคนเลย นี่ผักกระโดนขาว อุ้ยยอดงามขนาดนี้บอกเคน ดึงมันลงมาด้วยนี่ ผักกระโดนกินกับลาบงัวเป็นผักลืมผัวมันแซ่บอีหลี
เดี๋ยว
พะนะ เอาลงมา นี่
ยอดยอดขาวเลยเนาะ
ยอดขาวไปนี่มันมันมัน
เอาแบบไหน
ทดลองดูบอกเคนยำเบิ่งดู
เอาแบบนี้เลยปะ
เอาแบบนี้เลยนั่นแหละ ฝาดนิดๆบ่ถึงกำแหง หรือฝาด
บ่ฝาด บ่ฝาดเลย
ยอดแดงผมจังฝาด
อืม มันจะมาอย่าง เอาปืน
หาฟืนก็เจ้าหันละ เบ็ดเอา กระโดน
ไปได้อยู่บ่
นี่ ได้
ไปได้อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ผักกระโดด
เก็บผักจ้า <laughs> นี่นี่เอานี่เอายอดทำนี่ นั่นแหละ บ่บ่อลงมาอีกเดี๋ยวยอดอ่อนละเออ อ่อนหลายมันก็ฝาดนี่บอกขึ้นเออ
บ่ เออ
นี่แหละยอดทำนี่แหละ เด็ดเอาแบบนี้เลย นั่นดิ
เราบ่ได้เน็ตถึงมือมันคิดบ่ได้
พวกงาคุณนำ นี่ไปฝากผู้เฒ่านำมาแหละ เออเอารถ เดี๋ยวห่อด้วยใบตองกรุงให้บ่าวเคนเอาใบตองกรุงมาห่อ ช่วงนี้ส่วนมากค่ะเป็นต้นใหญ่มันสิออกดอก เนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่เริ่มออกดอกแล้ว
ดอก แดงสีชมพูเนี่ยแดงแน่นี่โอ้ยเอาเอาเอาได้เลยนี่เด้อพอดีแซ่บเลยนี่จ้ะ
เนี่ย
เออดีเอาไปโลด เห็นยังก็เก็บจ้ะ นี่ของแซ่บ ไปไปเอางาพุ่นบัดนี้พวกบักหลายเลยงาพวกกะ กระโดนผักกระโดน พี่น้องคนใต้เอิ้นยอดจิก บ้านเฮาเอิ้นผักกระโดน ภาษาเหนือเด้เนาะบัดนี้ ภาษากลางกัน บ่มีเนาะคือสิเอิ้นผักกระโดนน้ำเฮานี่แหละเนาะ
แม่น
เอาเบิดเลยเด้องานะ อ่อนชอน <laughs> ยอดมันพอดีแซ่บหาเมนูแล้วบัดนี้ปน ลาบไปซั่นเลย เดี๋ยวเอายอด ใบตองกรุงบ้านสติเอิ้นใบตองกรุงด้วยจ้ะ ทางอื่นอย่าเผอิญใบตองตึง เอาไปห่อกันช้ำ สองชั้นเลย ชึบ ประกบเข้านั่นแหละ เอาอีกชั้นหนึ่งมาประกบบนก็ได้
อืมลึกสุดแล้ว
ห่อไปนั่นแหละ กันช้ำมาวางใส่ตะกร้ารถเอา ไปไปเลาะหาหน่อไม้ต่อ ได้พักแล้ว หน่อไม้ก็ได้หลายแล้วจ้ะแต่ว่าสิไปเลาะอีกทางเมืองเนาะบอกเคนเนาะ
นี่เลาะเพิ่งไว้
สะเลาะสะและคือพี่น้องเว่าหาแหละหาไป บ่จักบ่องก็ต้นหูจักบ่องจ้ะบ่องหาอยู่หากิน
ได้ละ
ไป มาพี่น้องมาถึงบ้านละมาเบิ่งผลงานจ้ะบัดนี้ เลาะมาอีกนี่แต่คนหา มือแหนงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะบ่มีหนวดเลย มีแต่แหนงล้วนๆ ได้เยอะคือเก่า มีแต่แหนงอวบๆใหญ่ๆนะ ทำไมไฟไหม้อวบๆเด้ได้แกงคือเก่าจ้ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือผักกระโดนกินกับลาบงัว ห่อมายามมันเหี่ยวเด็ก ยอดสวยๆอ่อนๆไม่อ่อนจนเกินไปสำนีมาจังแซ่บ
มันจะมันมันเนี่ยอ่อนแหงมันจะปาก
เมี่ยงผักกระโดนใส่แม่มดแดงเนาะ สติ๊กสิแกงใส่บักอึน้อยมื้อนะเพิ่นมาขาย จักหน่วยก็บอกเคนห้าหน่วยหกหน่วยซาวเนาะดิ
หกหน่วย
ดิ นี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งพอดีมือเลย
พอดีเอ็ดขนม
นี่ จ้ะได้บักหลายเลยจ้ะแต่ว่าสติ๊กสิแกงของเมื่อวานเด้อจ้ะ ของของเช้านี่สติ๊กสิเอาไปขาย เบิดนี่สามสิบบาทพี่น้องเมามา แกงนึ่งหน่อไม้ไฟไหม้ ผู้ใดเมาด่วนผู้ใดทักด่วนได้ก่อนแล้วพี่น้องทักหรือปานที่ส่งได้พี่น้องวะ เว้าหยอกจ้ะถ้าคนใกล้จังได้กินคนไกลมันยังบ่หลายยามมันหลายอีหลีพุ่นเลยน้องบอกเคนเนาะ
อืมแม่น
เฮาจังส่งจ้ะจังซีนสุญญากาศหนึ่งศูนย์สุญญากาศส่งแต่ว่าช่วงนี้มันยังหน่อยจ้ะบ่ได้ส่งดอกขายตามหมู่บ้านได้พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็เอานะ
แล้วเนาะ เนี่ยเลย
เอ้า แม่นแหนงอวบอีจ้ะหน้าตา แกงหน่อไม้ไก่สุกแล้วจ้ะ แกงใส่ฟักทองบักอื้อแล้วก็ใส่เห็ดกระด้างซอยจ้ะ เดี๋ยวสติ๊กที่ลงไปเก็บผักขาหรือชะอมมาใส่ แกงแหนงหน่อไม้ไฟไหม้ จะแกงใส่จักจั่นน้ำเด้อจ้ะจักจั่นซื้อแต่มือพุ่นแหละ แบ่งแกงใส่หน่อไม้จักประมาณสักกำนี่แหละประมาณนี้ ใส่ในแกงหน่อไม้เดี๋ยวค่อยใส่ไก่ซุกหน่อไม้ไก่ปรุงแล้วเราค่อยใส่จะมันซุกแป๊บเดียวจักจั่นแต่สติ๊กจะเอาไปคั่ว เอาไปคั่วแจ่วกับมะม่วงพี่น้องจ๋ากินกับผักกระโดนโอ้ยมันคือสิเข้ากันคัก นี่จ้ะ แบ่งใส่แกงหน่อไม้แบ่งคั่วมาตำป่น นี่แกงหน่อไม้ก็ได้โอ้ย ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วนี่จ้ะ ยังอ่อนๆ มันบกมันออกหวานๆมันๆจ้ะตอนต้มแล้วสติ๊กลองเคี่ยวเบิ่งแซ่บแซ่บ อ่ะทำเมนูให้เรียบร้อยก่อนจ้ะเดี๋ยวมาแซ่บน้ำกันนะจ้า พี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำกันจ้าเจียวจักกะจั่นอะนะกินกับผักกระโดนโอ้ยของคู่กันเลย นี่มาแล้วก็ตามด้วยแกงแหนงหน่อไม้ไฟใหม่อ่อนๆแกงใส่จักกะจั่นอุ้ยแซ่บบักคักเลยจ้ะจักกะจั่นนี่ก็หอมหอมใส่เห็ดกระด้างน้ำเด้อ นี่ กระด้างซอย โอ้มันเย็นละ อืม อร่อยมากขอบอก อืม อืม ผักกระโดนเด้อ อืม เดี๋ยวจักจั่นใส่มะม่วงนำสมตัดจักหน่อย ขอบอกว่ามันเป็นของคู่กันมาก อืม อืม แซ่บเลย อืม อืม มาพี่น้องมากินน้ำสาวติ๊กแซ่บเลย
พากินข้าวกินน้ำนะบัดนี้ เอาเนาะครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า